ไปบ่
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ วันนี้ ลงสองคันเลยครับ ฮะเขาทำอะไรนี่ โอ้ นี่ครับก็ ใช้สองคันเลยครับ ต่างค่ายครับ ก็ทำงานเดียวกันนะครับก็จะทำ ตรงนี้เขาทำอะไรนะ อ๋อตรงนี้เขาจะทำพระประธานครับ นี่ฮะ ก็จะเอา หินนะครับ ทำเป็น พระประธานนะฮะ ตอนนี้เจ้า XCMG ก็ได้ย้ายมาถึงแล้วครับ หลังจากที่ขุดดิน มาเสร็จเมื่อกี้ครับ วันนี้เถ้าแก่บอกว่า ต้องทำให้เสร็จให้เร็วที่สุดครับ ไป เนาะ โอ้ ย้ายลงย้ายขึ้นเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปเก็บกันครับ ส่วนเจ้าโม่ครับเจ้าโม่ก็คือเถ้าแก่ขับนะครับ เราจะทำเป็น พระประธานนะครับ ใช้ก้อนหินเยอะอยู่ครับ นี่จะเป็นงานวัดครับ โอ้ หลวงพี่มีน้ำให้เย็นๆกินครับ โอ้ ท่านนี่สุดยอดครับ <laughs>
ไอ้ตังไอ้น้องตัง
เอ้ยอยากขู่หลวงพี่หลาย
ไม่ลอยไม่ลอยเอ็มลอย
เออ เนี่ย
เขาคนลงรูปอะไร
โอ้ โอ้ขอบคุณครับหลวงพี่ ขอบคุณครับ
เจริญพร
ครับผม
โอเค
โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะถามหลวงพี่ก่อน
เลยเลย
หลวงพี่
ฮะ
เขาทำอะไรครับผม
โอ้สร้างพระประธาน
โอ้
สร้าง
นะครับท่านใดนะครับที่ว่า
องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
องค์ใหญ่โบไหน เอคนเดียวมาช่วย
<laughs> ดูโอ้ย
โอ้ได้ว่ากูได้มา
<laughs>
โอ้ได้ว่ากูได้มา โยนหินไหนไปให้เขา มันมีสำนัก
อ่ะ
ต้องให้เราก่อนเอาลงที่
อ่ะ ตอนนี้เจ้า XCMG ก็ได้ ลงปฏิบัติการนะครับ ต้องโยนก้อนหิน ขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ต่างค่ายครับต่างค่ายนะครับ เอาตัวไหนอ่ะ คุยเป็นภาษา มือครับ โอ้ เอาละครับ เจ้า XC กับเจ้าSUMITOMOนะครับ ก็จะ ทำงาน ด้วยกันครับ โอ้ถ้าเอาคันใหญ่มาอีกสักคันหนึ่งนี่ พอดีเลยครับ เอา ก็ดูทรงแล้วน่าจะ เสร็จนะครับวันนี้ เสร็จก็น่าจะค่ำดึกพอสมควรนะครับ โอ้ หาทางเข้าก่อนครับ ดูสีนะครับ แตกต่างกันนะครับ เจ้าโม่เนี่ยจะเหลืองนะครับ ส่วนเจ้า XC นี่จะออก เหลืองเข้มๆยังไงครับ เอ้ารถไถก็ช่วยดันครับนี่ โอ้ มาดูพลัง คูโบต้านะครับก็จะเป็น MU 5702นะครับ เอาละครับ เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เจ้า XCMG ตอนนี้กำลังจะตั้งลำนะครับ มาแล้วครับ โอ้ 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 ประสานงานครับวันนี้ก็จะใช้ เจ้า XCMG กับเจ้าโม่นะครับ แล้วก็รถไถ คูโบต้านะครับ รวมๆแล้วพลังนี่ ก็ประมาณสัก เกือบ200นะครับเกือบ200แรงนะครับ เอา โอ้ ฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ เอา โอ้รถไถกันแรงอยู่เด้นี่ เราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ บ้านพระประธานนะครับ โอ้ หลวงพี่ก็คุมงานครับ เนาะ ตอนนี้เจ้าโม่ขึ้น สู่ข้างบนนะครับ ส่วนเจ้า XCMG นะครับจะเอาหินมา โยนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เจ้าโม่จะยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ตัก ก้อนหินนะฮะ ก็จะใส่ให้เต็มนะครับ เริ่มปฏิบัติการนะครับ โอ้ นี่ฮะ กองหินที่ เห็นเนี่ยครับ ก็จะ ทำให้สูงที่สุดนะครับ คนละค่ายครับทำงานเดียวกันนะครับ โอ้ โอ้ เจ้าโม่คันใหญ่ไม่ได้ไปอุบลนี่ สงสัยจะได้มาทั้ง3คันเลยครับ เอา ก็จะอนุโมสาธุด้วยครับ เราทำงานวัดนะครับ เอา เดี๋ยวมาดูเจ้า MU หน่อย โอ้ แรงแรง เนี่ย ไปทั้ง3คันเลยครับ เอา แต่ก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์กักตัวนะครับ อยู่นี่นะครับ ศูนย์กักตัวโควิดนะครับแต่ก่อน โอ้ อาจจะเสร็จอยู่ครับวันนี้นี่ ส่วนรถไถนะครับรถไถก็ดันกองหิน มาทีละนิดทีละหน่อยนะครับเพื่อจะให้เจ้า XCMG นะครับ ตักส่งไปให้เจ้าSUMITOMOนะครับ เนี่ย โอ้ โอ้รถผู้ใหญ่บ้านรถผู้ใหญ่บ้านครับ มาดู งานนะครับ โอ้ เย็นเด้อเสา โอ้นี่ครับ อุ้ยไม่ใช่ยางรถไถมัน บาดเปล่า เนี่ย การดันนะครับ ต้องดู ว่า ก้อนหินเนี่ย มันเข้าระหว่างช่วงล้อไหมครับถ้าอย่างนั้นนะครับก็จะทำให้ หินเนี่ย บาด ยางรถไถได้นะครับ รั่วได้นะครับผมเคยโดนมาแล้วนะครับ โอ้ย หัวโล้นซะด้วยครับ ยางรถไถนี่โล้นแล้วนะครับนี่ ครับเจ้า XCMG ก็ ตักไว้ให้เจ้าโม่นะครับตักขึ้นอีก ชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ผมก็จะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับสวัสดีครับ